เปิดดวงเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนนี้ได้โชคก้อนโต เลขบ้านเลขรถออก ได้งานใหญ่และออนไลน์พารวย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ เรามาดูว่าดวงดาวจรในเดือนธันวาคมนี้ครับ ส่งผลเช่นไรกับชาวสิงห์อย่างเราบ้าง และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 7 เรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังกันให้จบ และจะเอาไปวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยครับ มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยครับ ตัวเราคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งก่อนวันที่ 16 ธันวานะครับ หรือตอนที่ฟังอยู่นี้นะครับ ดาวไปอยู่ในภพพันธุครับ จะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวญาติพี่น้อง และที่สำคัญไปเล็งกับดาวอังคารระวังซุ่มซ่าม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ แต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตคอยคุ้มครองเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นครับ ในช่วงต้นเดือน แต่วันที่ 16 ธันวาไปแล้วครับ ดาวอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาเลยครับ อ้าวเทวีโชคก็คืออะไร มีโชคมีลาภทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จ ติดติดขัดขัดอะไรก็จะผ่านได้ โอ้อันนี้ดีเลยนะและเทวีคือผู้หญิงครับทำอะไรไปเจรจาติดต่อพบปะผู้คน ดิวการดิวงาน ซื้อข้าวของทำอะไรเนี่ย เน้นไปดิวกับผู้หญิง ผู้หญิงเป็นสะพานเป็นสื่อกลางเนี่ย จะมีส่วนช่วยให้เกิดโชคลาภความสำเร็จทำอะไรง่ายขึ้นครับ หรือไปคุยกับแม่ญาติจะเป็นผู้หญิง มีแฟนก็คุยกับแฟนที่เป็นผู้หญิง อะไรแบบนี้นะครับ คือผู้หญิงเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพาน เป็นคนคนหนึ่งที่มาส่งเสริมเราแหละพูดอย่างนี้ได้เลย ถ้าตัวเราเป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็ยิ่งดีเลยนะครับ ใช้ความเป็นผู้หญิงยิ้มแย้มอ่อนไหว service บริการเนี่ย ใช้ตรงนี้เยอะๆนะครับ โอ้โห รับรองสิ้นปีปีใหม่มีความสุขเลยนะครับ และดาวอาทิตย์นะครับ ไปลอยนะครับ อยู่ในภพปุตตะ ปุตตะแปลว่า job job project เนี่ยงานระยะสั้นๆเนี่ยทำไปเลย เป็นช่วงจังหวะที่กลางเดือนไปแล้วอย่าอยู่นาน อย่าอยู่กับที่อย่านิ่งนานเห็นไหมอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ เช่นทำงานประจำก็ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปนั่นไปนี่หรือถ้าใครเดินทางอยู่แล้วดีเลยนะครับ หรือทำอะไรเป็น job job เป็นเคสๆเป็นคนๆเป็นลายๆไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยช่วงนี้จะมีโปรเจกต์เข้ามาเยอะครับ ได้งานได้เงินดีครับ เห็นไหมโอ้โหอันนี้โดดเด่นเลยนะครับเพราะนั้นกลางเดือนไปแล้วดีใจด้วยครับ ได้เทวีโชคเลยครับ ติดขัดขัดอะไรรอดแน่นอนหรือยิ่งดาวพฤหัสอีกเดินหน้าแต่3 ธันวาอยู่ในเรือนมรณะก็จริงนะ แต่มรณะมันแปลว่าอะไรที่ผ่านมาคงติดติดขัดขัดยึกยักยึกยักอ่ะพอเดินหน้าก็ติดขัดน้อยลงอ่ะดีขึ้นแหละอ่ะพูดเลยแล้วยิ่งถ้าดาวพฤหัสย้ายปีหน้าอีกยิ่งสดใสเห็นไหมแปลว่าไทม์ไลน์เราเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มาดูการเงินกันบ้าง การเงินคือดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ยลอยมาตั้งแต่วันที่27พฤศจิกายนนะครับเข้าเรือนปุตตะเหมือนกันเห็นไหม แล้วอยู่ยาวเลย ยาวไปถึงนู่นเลยครับธันวามกราเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ก่อนว่า ต้นเดือนน่ะยังได้อยู่นะดาวพุธยังเดินหน้าแต่ดาวพุธมันจะเดินถอยหลังในวันที่20ไปแล้วแปลว่า ช่วง27พฤศจิกาถึงวันที่20เนี่ยให้รีบทำให้รีบลุยให้รีบพบปะเจรจาติดต่อสื่อสารพูดคุยเงินทองจะเข้ารัวๆการเงินจะเข้าได้เยอะนะครับ แต่ถ้าหลังอย่างเดี๋ยววันที่8เนี่ยเห็นไหม8ดาวศุกร์ย้ายศุกร์ก็เป็นดาวการงานงานกับเงินอยู่คู่กันอยู่ในภพปุตตะแปลว่าได้แบบจ๊อบๆรีบทำให้ไวเลยจะได้แต่ถ้าหลัง20ไปแล้วเนี่ยเดินภาคองศาถอยหลังแล้วครับ จะได้ยากได้ช้าจะต้องทำเหนื่อยกว่าจะได้เห็นไหมอันนี้ผมมาบอกก่อนเรารู้ก่อนเรารีบทำก่อนอย่าให้เราถึง20แล้วทำอันนั้นจะพลาดนะครับ แล้วต้องทำยังไงถ้า20ไปแล้วของเก่าๆเลยเงินพักองศาของเก่าๆลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆเอากลับมาทำแล้วจะดีนะครับจะขายดีกว่าของใหม่ๆนะหรือคนที่ติดหนี้เราอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์เอาเงินมาให้เราได้นะครับตรงนี้แต่ก็ต้องบอกว่าดาวก็เป็นป่านะมีเกณฑ์ได้ไม่เยอะถ้าได้เยอะก็ต้องทำเยอะๆยอมเหนื่อยยอมสู้หน่อยนะครับตรงนี้ นะให้เห็นเลยว่าเรื่องเงินเรื่องทองเฮ้ยโดดเด่นมีเกณฑ์ได้เงินหรือดาวพุธอะไรคือปากไงเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์ก็บอกว่าออนไลน์พารวย ก็ต้องทำนะครับและยิ่งราหูอีกเป็นดาวเกี่ยวกับไฮเทคเทคโนโลยีอยู่ในภพสุภะ เห็นไหมยิ่งมีดาวมฤตยูมากระตุ้นน่ะมฤตยูเป็นดาวอินโนเวชันครับบอกเลยถ้าใครใช้เทคโนโลยีออนไลน์มาช่วย กับการ ทำงานหาเงินบอกเลยคนนั้นรวยครับสิงห์นะครับรู้ไว้เลย ทีนี้มาดูโชคลาภกันบ้างโชคลาภจริงก็ดาวพุธเหมือนกันแหละเห็นไหมเดินหน้าอยู่นะหลังวันที่20เดินถอยหลังแปลว่าโชคลาภนี่จะมาได้เยอะได้มากเนี่ย ก่อนวันที่20เพราะนั้นจะเสี่ยงโชคจะติดต่อจะทำอะไรรีบทำเลยนะครับเมื่อรู้อย่างเงี้ยมาฟังก่อนนะให้ทำไม่ใช่ไปทำหลัง20มันจะไม่ค่อยได้อะไรโชคลาภก็จะสะดุดสะดุดยึกยักยึกยักแทงไปก็อั้น หรือถ้าหลังวันที่20ไปแล้วก็เล่นเลขเก่าๆแหละเดือนธันวา นะครับธันวามกรานะเลขเก่าๆได้เลยจะตามมาออกอีกนะปุตตะก็แปลว่าอะไรโชคจากเด็ก โชคลาภอยู่ในเรือนเด็กซื้อกับคนอายุน้อยกว่าที่เป็นผู้หญิงเป็นเทวีโชคให้กับเราสัมพันธ์กับเรือนการงานอีกเห็นไหมอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ก็เป็นดาวการงานเราไงซื้อแถวๆที่ทำงานก็ได้อายุน้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยหรือเลขจากการงานหรือโชคลาภไปสัมพันธ์กับงานคืออะไรก็ได้งานดีมีเงินนั่นแหละเห็นไหมการงานเลยบอกว่าโดดเด่นนะครับ เนี่ยมันก็โยงมาเลยเรื่องการงาน การงานมีดาวอังคารนะไปลอยนะครับอยู่ทั้งเดือนและภาคองศาแต่ต้องบอกก่อนว่าดาวอังคารเนี่ยได้2ตำแหน่งก็คือ3ตำแหน่งเลยราชาโชคอันนี้ดีมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ2เป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ก็มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์3ก็เป็นปุปปะเห็นไหมมันมาครบเลยอ่ะแสดงว่ามีงานให้ทำเยอะ3จ็อบขึ้นไปแหละเตรียมตัวทำงานเก่างานใหม่งานราชงานหลวงทำไปเลยนะราชาโชคจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล อุดมเกณฑ์ก็แปลว่าประสบความสำเร็จแต่อังคารแปลว่าอะไรกล้าแข่งขยันห้ามขี้เกียจ ห้ามชิลนะครับยังต้องทำต่อเมื่อดาวอังคารดาวความขยันดาวแห่งการแข่งขันเนี่ยมันลอยในเรือนการงานแปลว่าเราต้องแข่งขันเราต้องสู้ แต่ก็ดีอย่างอังคารอยู่บ้านดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแปลว่าการงานเราอะต้องทำแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยยิ้มหวานหวานอารมณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จจะมีคนมาช่วย แล้วดูดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในภพปุตตะ ตั้งแต่8 ธันวาต้นเดือนเหมือนกัน ก็แปลว่างานเป็นจับๆเป็นเคสเป็นลายๆเป็นคนๆไปเนี่ย ทำแล้วดีครับอย่าไปทำอะไรที่มันยาวนานยืดเยื้อนะงานระยะสั้นน่ะทำไปเลยช่วงนี้จะได้ตังค์ไวได้เงินเร็วถ้าทำงานระยะยาวดูแล้วจะนานกว่าจะได้ตังค์นะครับนะนั้นเรื่องการงานผมบอกเลยว่าพีคมากโดดเด่นดาวการงาน นะอยู่ร่วมกับดาวการเงินคือดาวพุธก็ได้ตังค์อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์คู่สมพลดาวตัวเรามีงานเข้ามาเยอะครับทำไปเลย นะครับสำเร็จร่ำรวยครับ เฮ้อเห็นไหม ถึงแม้ดาวอาจจะตกมรณะก็อย่าไปกังวลนะครับมันก็ยังอาจจะได้แบบลับๆหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างประเทศได้อีกออนไลน์ก็ได้เห็นไหมโอ้โหบอกเลย ดีหนักหนา ต่อมาเรื่องครอบครัวกันบ้าง ครอบครัวก็ดาวอังคารอีกอะไรไหมลอยเป็นราชาโชคอะผมเลยบอกไงเลขบ้านเลขรถก็มีเกณฑ์ออกก็ได้ ก็ดาวบ้านรถมันเป็นราชาโชคอะเฮ้อมันมีเกณฑ์ออกมันนั้นตามได้ นะครับบางคนก็ได้บ้านได้รถช่วงนี้ นะครับแล้วก็ได้ดาวเกตมาเล็งอีกมีเกณฑ์ได้พระได้วัตถุมงคลเข้าบ้าน หรือไหว้เจ้าที่เจ้าทาง สวดมนต์ไหว้พระทำบุญที่บ้านเยอะๆเลยดาวเกตมาลอยทั้งเดือน ธันวาทั้งเดือนเนี่ย หรือเราจะเห็นนิมิตอะไรก็ไม่รู้ฝันแปลกๆในบ้านนะหรือท่านจะมาให้โชคให้ลาภให้หวยเราเนี่ยถ้าเราทำบุญให้ท่านนะอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเยอะๆอันนี้ดีนะครับ แต่ด้วยความเป็นประปูปะปะเนี่ยก็ระวังหน่อยแล้วก็ถอยหลังพระองศาเนี่ยคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยรู้ก็ดูแลกันไปนะครับก็จะดีเห็นไหม ก็โดดเด่นอยู่นะครับถือว่าเป็นราชาโชคนะครับ ความรักก็ดาวราหูแต่ราหูงวดนี้มีมฤตยูกลับมาอีกแต่เราก็เจอกันมาแล้วเมื่อต้นปีมันจะไปกลัวอะไรล่ะ นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรเราก็คุยกันดีๆเจรจากันดีๆเพราะดาวแฟนไปเจอดาวมฤตยูเขาจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเบื่อเบื่ออยากอยาก เอาใจยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ ตัวเราดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคซะอย่างอ่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมเราช่วยเหลือเกื้อกูลเราและสุดท้ายก็อยู่ในภพสุภะไอ้ราหูกับมฤตยูอ่ะภพที่ดีทั้งความรักก็มีเกณฑ์พบเจอถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์พบเจอแบบปุบปับฉับพลันเจอจากโลกออนไลน์เจอจากแดนไกลเจอจากการทำบุญอะไรแบบนี้ก็ได้ คนมีคู่แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยจากันดีๆก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ ลูกและบริวารกันบ้างอันนี้คือดาวพฤหัสตัวเราไปอยู่ในภพปุตตะเลย ก็มี ลูกน้องบริวารผมก็เชื่อว่าได้ลูกน้องใหม่ก็ได้บริวารใหม่ๆที่ดีเพราะดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วเห็นไหม ก็แปลว่าแต่เขาอยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าได้คนที่ เรียกว่า มีตำหนิได้คนสู้ชีวิตมานะได้คนลุยๆอ่ะไม่ได้คนโปรไฟล์ดีๆมากแต่ขยันลุยครับเพราะอาทิตย์พุธศุกร์เป็นดาวดีๆไปลอยในเรือนปุตตะ นะอันนี้ผมมองว่าดูโดดเด่นขึ้นเรื่องลูกเรื่องบริวารทั้งสองเรื่องนี้จะขยันตั้งใจทำมาหากินอ่ะแม้เงินก็ไปลอยอยู่ในภพปุตตะงานก็ไปอยู่ในภพปุตตะกระจายงานให้ลูกน้องทำไปเลยแล้วดาวพฤหัสเดินหน้า แล้วไปทำไกลๆไปทำในโลกออนไลน์ ไปทำอะไรในทิศทางที่มันแตกต่าง จากเดิม นะครับเพราะว่าอะไรเพราะพฤหัสเป็นมรณะมักจะ ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงกับที่เขารู้มาให้เขาไปทำเถอะเดี๋ยวได้ดีเองนะครับเพราะนั้นเรื่องบริวารผมดูว่าผ่านได้อยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็เลขมงคลครับไม่พลาดเลย15408ครับขอให้ชาวสิงห์ธันวานี้ร่ำรวยกันเลยนะครับ แล้วก็บอกข่าวดีครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับจะมี ขอบคุณแล้วก็รูปหัวใจครับ มาเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่40 บาทก็ได้นะครับ หรือ100 บาทก็ได้ครับขอบคุณมาก200 บาทขอบคุณอย่างยิ่งหรือถ้ารักสุดๆก็ 1,000 บาทครับเป็นกำลังใจให้สุดๆจะขอบพระคุณอย่างสูงแตะซื้อและส่งได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือ อยากมาดูดวงอาจารย์เกตเทวาไม่ถึงพันด้วยค่าครูตอนนี้ปีหน้าไม่รู้นะครับอาจจะขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูกับอาจารย์เกตเทวาค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรไปฟังกันต่อได้เลยหรืออยากได้ภาพเฉลิมชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรจะได้รู้ลัคนาไงจะได้ไปฟังเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีนะและถ้ามีบูชาไว้กับตัวเนี่ยภาพดวงเราอะดีอย่างไรก็ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ 4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ 10 ดวงครับ บวกดาวจรอีก 10 ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง
799 บาท เพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greatewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greatewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ